อยากลดน้ำหนักอะ แนะนำหน่อยดิ ลองนี่ดิ ยิมมวย มันก็เหมือนเหมือนกันปะ แล้วที่นี่มันดีไงอะ ฟังนะ ที่ยอดมวยไทยยิม เรามีครูมวยอาชีพที่เคยผ่านการขึ้นชกบนเวทีมา ยังไม่พอนะ ครูที่นี่อ่ะผ่านการอบรมเป็นครูขั้น สิบสอง เลยนะ ดีนะ บอกเลยว่าครบเนี่ยฟิตเนส เนี่ยเวทีมวย อุปกรณ์นะ คุณภาพดีทั้งนั้น ราคาต้องแพงดีอย่างเงี้ย ไม่แพง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปลองเล่นดูได้ และยอดมวยไทยยิมมีทั้ง สี่ สาขา เซ็นทรัลเวสเกต เมืองทอง งามวงวาน สปอร์ตซิตี้ และยังมีอีก สอง สาขาที่กำลังจะมาอีกนะ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะกับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ บอกได้เลยว่ามีสาขามากที่สุดในนนทบุรีแล้ว ถ้ามั่นใจในยอดมวยไทยยิมแล้วก็ไปเลย